ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คุณอยู่ในเกม Roblox นะครับ กับแมพที่ชื่อว่า Color Block นะครับ ทุกคน แบบนี้นะครับ จะให้เล่นด้วยการมันมันจะให้เหยียบพื้นไง แล้วถ้าเป็นสีอะไรเราก็ต้อง อยู่ในสีนั้นใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ นี่ไง อีกหกวิเดี๋ยวจะเริ่มแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ สองหนึ่งศูนย์ คืออะไรอะโหมดเหรอ โอ้มีผ้าคลุม เอ้าดูไม่ทันอีก ไม่รู้เล่นยังไงนะครับ แต่มีปุ่มอยู่ เหมือนมันจะเตะกันได้นะ สีแดง สีแดงต้องอยู่สีแดง ไอ้สีนี้แหละ สีม่วง มาเจนต้านะครับ อุ้ย อุ้ยไอ้สีแดงแบบนั้นอุ้ย <laughs> ไม่อยู่ เขียวเข้ม นี่คืออะไรอะ วีวีอันนี้คืออะไรสัตว์เลี้ยง เฮ้ยเหลืองแย่แล้วแย่แล้ว โอ้ยทันอยู่ นี่คืออะไร เปิดเอาของใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสีอะไรสีเหลือง โอเคทันอยู่ เฮ้ยนี่ไงมันใช้นี่แหละอันนี้คือเตะได้ใช่ไหม เอาใช้อะไรไม่ได้นี่หว่า เขียว อ๋อมันเป็นแบบอันนี้ให้ดูเฉยๆใช่ไหมเต้น นี่คือท่าเตะท่าท่าขับอุ้ยเสียเงิน อ๋อมันนึกว่ามันแกล้งเพื่อนได้ นึกว่าเหมือนแบบอันนั้น <laughs> เขียวเข้มครับ ไหนครับเหลืออุ้ยหล่นไปแล้วนะครับเหลือสามคน ชมพูชมพูชมพู ชมพูครับ เทาเทาเทาอุ้ยอุ้ย โอ้โหเกือบแล้วคุณผู้ชม เสียลีกลีกเฮ้ยก็นี่แหละนี่แหละนี่แหละ <laughs> เฮ้ยรอดว่ะ เอาเว้ยเอาเว้ย ดำนี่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 ดำ นี่คืออะไรอะ ดาร์กรีนเอ้ยเขียวเข้ม ตีทันไหมโอ้โห มีความสามารถนะคนพวกนี้ dark green อีก โอ้โหเยอะดิ เขียวเข้ม ชมพูชมพูชมพู เอ้ย เอ้ยฟ้าฟ้าสีเค เฮ้ยยังรอดอยู่ เฮ้ยสีเคสีเค อุ้ยเวลามันแบบเหลือไม่กี่วิอะ โอ้เต้นเลยครับสีน้ำตาลอุ้ยนี่ไงมาเร็วมาเร็ว โอ้ยเดี๋ยวคนสองคนเอาว่ะ เร็วสองเร็วยี่หก ดาร์กบูดาร์กบูเอ้ยโอ้ยชิบหาย เสมอดิอย่างงี้ มันอยู่ไกลเกิน เดี๋ยวดูมีเกมเหล็ก สควิดเกม โอ้โหเกมเพียบเลยเดี๋ยวไว้เล่นคราวหน้านะครับเดี๋ยวเรามาเล่นอีกสักตาหนึ่งนะครับแบบนี้ เฮ้ยดอกไม้นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเอาโกดเอาโกด เอาแบบมีผีไล่อ่ะน่าเล่น โอ้โหอะไรวะดอกไม้ดอกไม้คืออะไรอ่ะคือมีหลุมใช่ไหมต้องกระโดดใช่ไหม ฟากีนโอ้โห ผมเข้าใจถูกใช่ไหม นี่ไงคือมันตกล่องได้ใช่ไหม เฮ้ยเหลือสี่คนนะ ฟ้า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 เฮ้ยโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ยแอดมินเหรอ โอ้ยเหลือสี่คนนะคุณผู้ชม อุ้ยนี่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 โอ้ยมันมันเหยียบตรงกลางได้ไหมอ่ะ อุ้ยเหลือกันต้องกว้างๆหน่อยครับ ดักบูดักบูดักบูเฮ้ย ตกไปแล้วเหลือสามคน หาสูงอีกหน่อย กินไอ้นี่ไงเขียวเขียวอันนี้ใช่ไหมเอ้า ไม่ใช่เขียวอันนี้หรอวะ เอ้ยคุณหลอกดาวแล้วคุณบอกเขียวสีมันเข้มเชียว อะไรวะ โอ้ หลอกดาว นะครับถ้าเกิดว่าชอบเกมนี้นะครับสามารถไปเล่นได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับยังไงอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแจ้งเตือน